สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่หรือว่าอัปเดต patch ใหม่นะครับเนาะก็ที่พี่บอมลงคลิปนะครับเซิร์ฟก็น่าจะปิดแล้วนะครับพี่บอมอัดไว้ก่อนนะครับผมก็บอกเลยว่า อัป patch ใหม่นี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับก็มาดูก่อนเซิร์ฟเปิดแล้วกันนะครับจะได้เตรียมตัวถูกนะครับว่าเฮ้ยเราต้องเจอกับอะไรบ้าง patch ใหม่รอบนี้น่าเล่นขึ้นหรือเปล่าอะไรดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมส่วนตัวพี่บอมไปดูไปฟังมาแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นหรือว่าแย่ลงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับเนาะมานะครับเดี๋ยวเรามาดูสิ่งแรกก่อนที่เราจะไปดูสิ่งแรกนะครับวันนี้ก็อัปเดตมาแค่ในร้านค้านะครับผมก็จะเป็นทางด้านตัวละครเนาะที่ลดราคาลดกระหน่ำนะครับกับทางด้านท่าทางนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับในราคาลดราคานะครับตามราคาตรงนี้เลยแล้วก็ตัวละครนะครับอืมอย่าลืมมาจัดกันด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับก็ หลายๆอย่างก็ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูอัปเดตนะครับหรือว่าใน YouTube ของ Garena Free Fire นี้แหละนะครับก็ขออนุญาตทาง Garena Free Fire ด้วยนะครับนี่นะครับผมก็นี่เลยนะครับอย่างแรกก็คือแผนที่ Netera นะครับก็จะเข้ามาใน สี่ วี สี่ นะครับอันนี้อันแรกเลยนะเข้ามาใน สี่ วี สี่ นะครับเราก็จะกอให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็จะมีการดึกนะครับก็คือ การที่เราอัพนะครับเลเวลปืนนะครับก็จะเป็นปืนที่มันอัพได้ก็ เอ็ม พี ไฟว์ อะไรอย่างเงี้ยครับก็อัพได้เนาะให้มันถึงเลเวลสามเลยนะครับแล้วก็มีปืนที่อัพเลเวลเข้ามาก็คือเป็น SCAR นะครับ SCAR อัพได้เนาะเออนะครับนี่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นทางด้านอ่า ของฟรีนะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด Go นะครับแล้วก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับชุดฟรีนะครับอ่าตัวนี้เลยของแรงนะครับผมเนาะหน้าจอเลยนะครับแล้วก็ skin ปืนนะครับปืนใหม่นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าปืนใหม่นะครับเออปืนใหม่นี่คือโคตรโคตรโกงทุกคนดูดิเออนะครับแบบฮิวแบบเป็นสายฟ้าไปฮิวไปเลยนะครับโอ้ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าการปรับนะครับ วี เอส ปรับลงนะครับอ่านะครับแล้วก็ปืนที่ปรับขึ้นก็เป็นอ่านี่ทาราฟาแล้วก็เป็นทางด้านไฟพาสมานะครับอ่านะครับนี่แล้วก็มีระเบิดทำลาย ice wall ด้วยนะครับที่ปรับเข้ามานะครับโอ้ใช้สู้กับ ice wall โดยเฉพาะนะครับก็จะมีระเบิดใหม่นะครับแล้วก็มีอะไรอีกนี่ อันนี้ชอบนะครับเวลาเราสุ่มปืนนะครับก็คือสมมุติว่าพี่บอมสุ่ม เอ เค อะไรเงี้ยเปิดกล่องนี่แหละที่บอมกำลังจะเปิดกล่องเราแผ่นหน้าก่อนเนี่ยเปิดกล่องให้ทุกคนดูเนาะก็เปิดกล่องปุ๊บนะครับมันก็จะได้แบบว่าเปอร์เซ็นต์ที่พี่บอมเล่นเซิร์ฟ advance ให้ทุกคนดูอะครับอ่าประมาณนั้นเลยนะครับเปิดกล่องปุ๊บมันก็จะมีแบบเลเวลขึ้นสะสมไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลร้อยเราก็จะได้ถาวรเลยนะครับเออดีป่ะดีป่ะดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมตามรูปภาพเนาะแล้วก็นี่เลยที่ถูกใจนะครับก็คือวงชุบนะครับมีที่กำบังนะครับแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็วงชุบเนี่ย แบบว่าจะแบบ จะล็อกแล้วนะครับไม่สุ่มแล้วนะครับก็จะมีแผนที่ที่แบบว่าให้ชุบโดยประมาณประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็จะมีตรงที่อ่าเขาเรียกว่าโรงเก็บเครื่องบินนะครับหอนาฬิกาไม่มีแน่นอนละนะครับก็ถือว่าดีนะครับอ่ะแล้วก็เป็นจุดที่แบบแน่นอนไปเลยนะครับจะไม่สุ่มอีกแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยมีกี่จุดเนี่ยสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองจุด อยู่ที่ทุกคนว่าทุกคนจะไปชุบตรงไหนนะครับอ่ามีสิบสองจุดให้ชุบนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับที่เขาอัปเดตเนาะแต่ว่าผมชอบตรงนี้อะทุกคนแบบว่าเฮ้ยมันหลบได้อะไรเงี้ยครับอ่ะเดี๋ยวดูดิทุกคนนะครับเออนะครับมีที่หลบมีที่กำบังนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเนาะอันอื่นๆก็เป็นระบบแบบผู้เล่นใหม่นะครับกับผู้เล่นเก่าก็จะมีแบบระบบลิงก์นะครับที่แบบว่าได้อ่าลิงก์กับตัวละครเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ครับทุกคนเนาะแล้วก็เป็นการที่แบบว่าแบนนะครับ แบนนี่คือแบบว่าเห็นได้ชัดขึ้นนะครับที่ประมาณนี้นะครับที่แบบเห็นมาเนาะก็จะแบบว่าโดนแบนง่ายขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ อันต่อมานะครับก็จะให้ดูนะครับท่าทางของแบบท่าใหม่ที่กำลังเข้ามานี่โอ้โหนี่กำลังจะเข้ามาเลยนะครับเหมือนจะเป็นสองท่าสามท่านะครับทุกคนดูดิ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ก็เท่ดีท่าใหม่นะครับ รอดูกันได้เลยนะครับแล้วก็ของฟรีนะครับหลายๆคนน่าจะเห็นกันในหน้าเกมอยู่แล้วนะครับก็เข้ามาหน้าดูหน้าเกมก็ได้นะครับอ่านะครับของฟรีนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับอืมกิจกรรม Free Fire นะครับป่วนยกกำลังสองนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบ ที่ประมาทนะอัปเดตยี่สิบเอ็ดนะครับผมอันนี้พี่บอมลงคลิปนี่แหละนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปุ๊บมีกิจกรรมเข้ามาเลยลุยแรงซีซีฤดูใหม่นะครับรับไปเลย skin ไอวอลเฮ้ย skin ระเบิดไม่ใช่ skin ลาวอนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวละครใหม่นะครับ ทัตสึยะนะครับนี่น่าจะเป็นทัตสึยะนี่พี่บอมไม่รู้นะครับว่าข้อมูลเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะให้บอมไม่เคยดูนะครับเป็นการ์ตูนหรือเปล่าทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะแต่เราจะเล่นครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีรับฟรีเลยนะครับทัตสึยะนะครับโอ้โหตัวละครฟรีนะครับบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับที่เข้ามาเนาะก็เราดูเลยว่าความสามารถพิเศษเป็นอะไรนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดเผยแล้วกันนะพี่บอมก็รู้แหละมันมีอะไรบ้างนะครับแต่ขอยังไม่เปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบแล้วกันนะครับเดี๋ยวเปิดเผยมาเดี๋ยว gm จะว่าเอาเนาะก็บอกเลยว่าสุดจริงๆเหมือนกันนะอัปเดตมาทุกคนชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกพี่บอมได้นะครับว่าเฮ้ยพี่บอมว่าผมว่าตรงนี้แบบโอ้ยอัปเดตได้ดีมากเลยพี่บอมชอบตรงอ่าที่มันอัปเดตตรงแบบว่าจุดชุบอะทุกคนเป็นไงบ้างครับจุดชุบพี่บอมว่าจุดชุบ ดีมากๆเลยนะพี่บอมว่านะครับถือว่าโอเคเลยแหละสำหรับจุดชุบนะครับส่วนตัวนะผมชอบตรงจุดชุบแล้วก็ที่มันแบบว่ามีให้ถาวรเลยอะทุกคนแบบว่าให้เห็นกัน ชัดๆหรือว่าชัดเจนเลยนะครับก็ถือว่าทำได้ออกมาดีมากๆเลยนะครับตรงนั้นเนาะก็ชมเชยนะครับแล้วก็ขอชมจริงๆนะครับว่าตรงนั้นทำมาดีนะครับแล้วก็ทำมาได้แบบโอเคเลยแหละทุกคนนะครับโอ้โอเคจริงๆแหละนะครับก็รอดูนะครับว่าจะมีอะไรตรงไหนเข้ามาใหม่อีกนะครับที่จริงพี่บอมก็มีข้อมูลมาเยอะแหละว่าตรงไหนแบบเข้ามาใหม่อะไรบ้างนะครับแต่แบบพี่บอมยังบอกทุกคนยังหมดเปลือกไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอแบบว่าบอกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรมาใหม่อีกนะครับก็คร่าวๆตรงนี้ไปก่อนเนาะอ่านะครับอัปเดตประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะยังไงก็ชอบตรงไหนก็บอกพี่บอมได้ แล้วก็ยังไงก็บอกได้เหมือนกันนะครับว่าอะไรยังไงอีกนะครับเดี๋ยวแบบว่าจะมาอัปเดตให้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มันแน่นอนนะครับทุกคนนะครับรอรอเล่นได้เลยนะครับเนาะว่าอะไรปรับใหม่เนาะลูกซองลูกซองก็โดน nerf เหมือนกันนะครับทุกคนนะครับโดน nerf เยอะเลยนะครับบอกเลยระบบใหม่ก็ขอให้ทุกคนเล่นแบบสนุกสนานนะครับพี่บอมก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับก็ขอขอแบบว่าอนุญาตทางด้าน Garena Free Fire กับ Garena World ด้วยนะครับที่แบบว่าเอาคลิปหรือว่าเอาภาพมาเปิดเผยให้ทุกคนดูนะครับผมแล้วก็ไปดูได้นะครับใน Garena เนาะพี่บอมก็ก็ก็ให้ดูนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอ้ยโบเคนเชิญมาแล้วทุกคนนะครับเจอกันครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ ครับแจกตลอดนี่พี่นุกเกอร์ตัวจริงเสียงจริงนะครับเขามาดูได้นะครับผู้ติดตามเพจจริงต้องมีผู้ติดตามนี้ตามนี้เลยนะครับทุกคน ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน นะครับเห็นเปล่าเออคนถูกใจแล้วก็ติดตาม แปดพัน เก้าพัน ละนะครับเกือบหมื่นนะครับถามว่าแจกจริงไหมนะครับทุกคนก็ดูเอานะครับดูใต้คอมเมนต์เห็นไหมทำแล้วเดี๋ยวก็ได้เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยเห็นไหมเขาก็ ส่งจริงนะครับทุกคนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับโอเคนะทุกคนก็ลองไปสุ่มเว็บพี่นุกเขาดูนะครับบอกเลยว่าได้จริงแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ ไอ ดี หมวก F ให้ดูเนาะโอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับ ไอ ดี ก็เข้าได้จริงๆนะครับสำหรับ ไอ ดี หมวก F เนาะโคตรเท่นะครับซึ่งสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับมีลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะบอกเลยว่า เจ๋งจริงแล้วก็ดีจริงๆนะครับทุกคนจัดได้เลยนะฮะไปสุ่มกัน